ตอนนี้นะครับพี่ก็ได้เรียนจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ว่าว่างงานเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งครับในประเทศญี่ปุ่นครับเพราะว่าช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงครับเราต้องแบบว่าดำรงชีพนะครับผมไม่มีเงินนะก็คือต้องต้องหางานทำครับเพราะวันนี้เราอยู่ในเกม I am Part-time Worker นะครับทุกคนเดี๋ยวเริ่มจาก prologue ก่อนแล้วกันนะน่าจะเป็นเกริ่นเรื่องนะ story ด้วย ไปครับ อ๋อนี่เหรอ ว้า น่าสนใจนายนะยังเด็กนะไอ้หนุ่มแล้วทำไมว่าหุบปากซะ ทำไมมันเถื่อนจังวะ นี่เขาอายุเยอะกว่าเรานะไอ้หนุ่มใจเย็นค่อยคุยกัน อืมโอ้โหเสียงดังเสียงดังเชียว เฮ้ยฉันน่ะ ยังโอเคอยู่แค่เมานิดหน่อย เดินซิ ไหนนะร้านเรา ที่เราต้องไปในวันนี้
นี้ก็ได้หรอ
วุ่นวายสุดๆครับเสียงอะไรไม่รู้ดังไปหมด โอ้ไม่นะเพื่อน นายเมาเหรอฉันไม่ได้เมาฉันก็แค่ดื่มนิดหน่อยแต่ตานี่เยิ้มมานะ ตานี่เยิ้มเชียร์ กำลังเหม่อมองฟ้าเลยน่าต้องตรงไปข้างหน้าเปล่าทางแยกเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนไอ้หมอนี่หน้าตาคุ้นๆเหมือนเหมือนเราเคยเห็นที่ไหนนะผมมองยังไงก็ใช่
<laughs> Yeah, boy.
เอ่อใช่คนที่ผมเคยเจอในรถไฟฟ้าใต้ดินหรือเปล่าครับ สงสัยเขาน่าจะรีบนะงั้นเราก็ไปบ้างดีกว่า โอ้ยนี่เหรอร้านสะดวกซื้อที่เราจะต้องมาทำงานพาร์ทไทม์ โอ้อันดับแรกจะต้องไปหาผู้จัดการก่อน สวัสดีครับ อุ้ยนี่เหรอผู้จัดการร้าน
อาจารย์เอก
โอ้นี่นายเหรอไอ้หนุ่มที่จะมาทำงานร้านฉันน่ะในวันนี้ใช่ครับผมเพิ่งมาเลยงานของเรานะก็แค่คอยดูลูกค้าที่เข้ามาในร้านจากนั้นเราก็ต้อนรับเขาอย่างดิบดีเมื่อไหร่ที่นายพร้อมแล้วก็มาเลยอ๋อเดินมาตรงนี้ก่อนนะ อุ้ยขอบคุณนะสำหรับงานที่โคตรจะยากพนักงานคนเก่าเหรอ เอาล่ะไอ้หนุ่มก่อนเริ่มงานแล้วก็นะพอดีว่าฉันมีธุระนะนายต้องจัดการทุกๆอย่างที่นี่ด้วยตัวเองฮะแต่ว่าผมเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกนะให้ผมจะจัดการทุกอย่างตัวเองงั้นเหรอไม่ต้องห่วงมันเป็นงานง่ายๆนะไอ้หนุ่มเดี๋ยวฉันจะโทรเข้ามาอีกรอบนึงแล้วก็จะบอกว่าทำไงโอเค ทำไมเขาไม่บีบงานกับเราเลยวะทุกคนต่อหน้าเนี่ยเขารีบไปไหนของเขานะ เขาบอกเขาจะโทรมาสอนงานเราอีกทีครับเหมือนน่าจะรีบจัด <laughs> ก่อนเริ่มงานครับเราต้องสำรวจก่อนว่าที่นี่มีอะไรนะครับ นะฮะตรงนี้ ข้าวญี่ปุ่น น้ำโซนน้ำ อันนี้โซนขนมเหรอไหนอะไม่เห็นโทรมาเลยผู้จัดการ นี่ไงโทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยนายน่ะได้ยินฉันไหมได้ยินฮะก็คืออันดับแรกเลยนะมันจะมีเครื่องสแกนเนอร์น่ะถ้ามีลูกค้ามาเมื่อไหร่แล้วก็นายก็แค่สแกนที่ราคาให้เขาเข้าใจไหมสแกนเหรอ กดหนึ่ง อ่าอันนี้เหรอเครื่องสแกนเนอร์โอ้โห สแกนอะไร อ๋อยังยังเฮ้ยนั่นไงลูกค้าใช่ไหมเหมือนเขากำลังจะจะตรงมาที่ร้านเรายินดีต้อนรับครับ เชิญเลือกซื้อได้เลยครับ โอเค นี่แน่เนี่ยเช็คเงินให้ฉันด่วนโอเคครับสแกนครับ มีสามชิ้นนะครับอ่าชิ้นสุดท้ายครับขนม ขนมปลาเหมือนจะได้แต้มมา หนึ่งพัน นายก็ทำได้ดีนี่โอเคงานแคชเชียร์ก็ประมาณนี้แหละนายต้องทำเรตติ้งให้มันดีตลอดนะตอนนี้นะฉันเหมือนจะไปต้องไปเที่ยวไป drink สักอย่างหนึ่งอ๋อฉันหมายถึงว่าไปทำงานอ่ะนะโอเคอย่านอกเรื่องดีกว่ามันจะมีลูกค้าจอมปัญหาเพราะฉะนั้นหยิบอาวุธขึ้นมาหยิบอาวุธ เฮ้ย <laughs> อาวุธเหรอคือไม่ทำอะไรไม่ขู่ลูกค้าเหรอ ฟาดได้ด้วย เอาล่ะมึงเอ้ยตอนนี้อยู่ในแบบว่าขั้นตอนของการสอนงานนะครับทุกคนมาเลยครับ ยินดีต้อนรับครับพ่อหนุ่มหัวขาว อะไรเขาทำอะไร
นี่พนักงานแคชเชียร์แน่นะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย มาสูบบุหรี่ได้ไงนี่มันร้านสะดวกซื้อนี่ครับมาสูบบุหรี่ ได้ยังไง มันใช่ที่ไหม ขอโทษอย่างสูง <laughs> นาบูเลยนี่นายก็ทำไม่ดีนี่ไอ้ลูกค้าจอมปวดพวกเนี้ยมันจะทำให้เรทมันแย่ก็แค่ต้องคอยจัดการกับลูกค้าพวกนี้ฉันรู้สึกขี้เกียจนิดหน่อยแล้วก็อาจจะต้องไปดื่มโอ้ยฉันแค่รอเล่นนะไม่ได้ไปดื่มเดี๋ยวมันมีโจรสับเข้ามาละนะจาก เอช คิว ต้องไปก่อนแต่ว่าสุดท้ายนี้มันจะมี skill เอาไว้สแกนน่ะไว้สแกนเหรออะไรนะ เรายังใช้ไม่ได้งั้นเหรอคืออะไรอ๋อเหมือนเรายังไม่เป็นพนักงานนี่ปะก็เลยแบบว่ายังใช้ skill อันนี้ไม่ได้แต่กด R คืออะไร R สแกน โอ้ยนี่มัน wallhack นี่ว่ะเปิดโปรมองเหรอมี cooldown ด้วยด้านขวาล่างครับทุกคนนี่ไง กด R ไว้สแกน สแกนทุกๆอย่าง มองแบบทะลุยันร้านอ่ะไอ้พวกนี้น่าจะเป็นคอยปั่นป่วนเนี่ยครับร้านค้านะ ทำอะไร สูบบุหรี่อะไร อุ้ยหัวนมเปิดเลยเมื่อกี้ <laughs> ขออภัยอย่างสูงอ่ะดูเหมือนว่านายจะใช้ได้เหมือนกันนี่ skill สแกนน่ะเอาไว้สแกนตอนนี้นายน่าจะพร้อมทำงานแล้วอ๋อก็คือเป็น tutorial แหละเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เราจบ tutorial แล้วนะครับทุกคนเหมือนว่ามันจะปลดล็อกสามอย่างนี้มานะโดยต้องทำงานสิบห้านาทีสามสิบนาทีแล้วก็หกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนั่นเองเอาสักกี่นาทีดีทุกคนเราจะทำงานสามสิบเลยเหรออุ้ยถ้ามันจะท้าทายหน่อยนะกับการทำงานจริงๆ
สิบห้า
สิบห้าก่อนเหรออ๋อก็คือเอาแบบว่าซ้อมๆก่อนหนึ่งล้านค่ะหนึ่งล้านอะไร หกสิบไปเลยเอาสิบห้าก่อนแล้วกันแบบว่าเราจะได้รู้ครับว่าร้านค้านี้มันเป็นยังไงนะครับของวันนี้ โอเค เราก็แค่ทำงานนะให้มันจบวันครับ เอ๊ะมาแล้ว ว้า ยืนรอตรงเคาน์เตอร์สำรวจร้านเราก่อนดีกว่าไหม
ถึงแน่หรอ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าเริ่มมาแล้วมาครับ เชิญเลยครับ แม่ต้องเดินตรงมาข้ามม้าลายนะ <laughs> ยินดีต้อนรับครับ
เตรียมไม้ไว้
เชิญ เลือกซื้อได้เลยครับลูกค้าครับ โอ้โห ลูกค้าเริ่มหลั่งไหลมาเทมาครับ อ่า เลือกซื้อเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวใครทำอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ มีคนมา
อ๋อเกมนี้
ก่อกวนร้านเราเหรอ อ่า ซื้ออะไรครับ อ๋อ สามอย่างนะครับ อะไรอ่ะ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับ เฮ้ย อะไร โอ้โห ว่าไงนะ จะโทรหาผู้จัดการเหรอ ไม่ต้องพูด อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ลุงนี่ มาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอ้โห ทำอะไร มันใช่ที่นั่งไหม มันไม่ใช่ที่นั่งนะลุงนะ นี่มันร้านสะดวกซื้อครับ มาเลือกซื้อ เลือกเอาสินค้าแล้วก็มา คิดเงินกับผม เดี๋ยวนะทำไมผมติดลบอะไรวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เพิ่งเปิดจะเรียกผู้จัดการละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจนี่ทำอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย ทุบอะไร เฮ้ย มันเปิดไม่ได้อ่ะ ก็เลยเอาค้อนทุบ อืม มันก็พังดี เอาค้อนทุบมันก็พังดี โอ้ย อะไรของเขาวะ เช็คตังก่อน สแกน แหมมะนาวเนี่ยมะนาว
เจ๊หลอนไร
สเปรย์ครับสเปรย์ ไข่ต้มเหรอ หมาล่าป่ะ อีก อีกอย่างหนึ่งอ่ะอยู่ไหน เหลืออย่างสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะ คุณลูกค้า ไอ ไอสุดท้ายอ่ะ เอาไว้ไหนครับ เอา ผมถามเนี่ย ผมถาม มัน มันขาดอีกอย่างหนึ่งครับ คุณลูกค้าครับ ไม่พูด ไม่พูด
ขโมย
เว้ย โอ้โห ผมติดลบรัวๆโอ้โห ติดลบ เดี๋ยวนะ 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 เอ่อ ทำอะไรอ่ะ
โดนไล่ออกแน่
โอ้โห มันใช่ที่นอนไหมเนี่ย ก็รู้อยู่ว่ามันมีหมอนนุ่มนิ่มน่ารักน่านอนแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ที่นอนไง โอ้ย
ตอนไหมนั่น
แย่แล้วทุกคน ตอนนี้ผมติดลบ ติดลบห้าร้อยคะแนนนะ ไม่ดีเลย คิดตังค์ก่อน ไป ขอบคุณครับผมครับ เดี๋ยวออกไปดูนอกร้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอแป๊บนะ รอแป๊บนะ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมา
ไม่ปกติสักคน
โอ้ แปลกๆไว้ที่นี่ เขาทำอะไรข้างใน เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 เขาไม่ได้อยู่ด้านนอกร้านหรอ แล้วอย่าบอกนะว่าเขาอยู่ ด้านในห้องน้ำร้านเราอ่ะ เฮ้ย ทำอะไร กดอะไร
I am part-time worker.
อย่า อย่าแช่ครับ อย่าแช่ครับ มีลูกค้าคนอื่นเขาต้องการห้องน้ำเหมือนกันครับ เออ นี่มานั่งแช่ไปได้ไงก่อน โอเค
เสียง ห้าหมื่นห้าพัน
โอ้ย ติดลบอะไรห้าร้อยอ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับ โอ้ย แต่ละมือ แต่ละวัน แต่ละดี ทำอะไร เดี๋ยว อร่อย ไอหมอนี่ มันกินฟรี ไปคิดเงินก่อน อร่อย อร่อย อร่อยอะไรนี่
ไม่ส่งเงิน
มาด้วยกันใช่ไหมเนี่ยผัวเมียเฮ้ยเฮ้ยลุงลุงอันนี้มันที่เฉพาะพนักงานครับ ไปไหนนี่มันหลังร้านโซนหลังร้านเลยครับ เอาคุยกับผมก่อน ทำอะไร มึงมาวิดพื้นหลังร้านเหรอ บ้าหรือเปล่า มันไม่ใช่ที่ไงลุง เว้ย ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกนะผมต้องเจออะไรวะเนี่ย ถามจริงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครใส่หน้ากากอะไรมา ทำอะไรเนี่ยไปงานคอสเพลย์เหรอ อย่านะมีไม้นะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาให้ดีนะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยอร่อยเด้อเสียบหลายๆ ไปคิดเงินไปคิดเงิน อ่ะเอ้า
แต่ละองค์
ให้ไวเลยไอ้หนุ่ม ทำอะไร วางดีๆไม่เป็นเหรอฮะฮะวางดีๆ วางดีๆไม่เป็นเหรอ พนักงานก็คนนะอย่านะ ไล่หมอนี่มาทำอะไร โอ้โห มาโชว์กายกรรม
ตีไปที
มาอ่านหนังสือพิมพ์เหรอ
อย่าอย่า
ข้างในเอเย็นใช่ไหมก็เลยเข้ามานอน <laughs> ท่าสวยนะเนี่ย เอ้าเป็นอะไร
แน่เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักบางได้เวลา
อย่างรั่ว
ว่างๆมาแกล้มร่วมกัน
นี่มันแคชเชียร์ไว้คิดตังค์ไม่ได้ให้มาเต้นโอ้ยลูกค้าครับลูกค้าต้องตั้งสติก่อนนะครับ ไปไปไปคิดคิดตังค์แล้วก็ไป เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมเห็นลูกค้าไอ้หมอนี่แปลกๆมันทำอะไรมันย่องทำไม คิดตังค์ก่อนแล้วกัน มีใครมาทำอะไรแถวร้านเราหรอ เอ้ยไม่ต้องย่องไม่ต้องย่องถ้าไม่ได้มาขโมยอ่ะไม่ต้องย่องครับลูกค้า อ่ะถือไม้รอแล้ว โอ้ยปาดเหงื่อเลย <laughs> ปาดถึงก็ปาดเหงื่อ ก็เหง่แหละ
ป้ายืนกิน
อะไรฉันไม่มีเวลานะ
แอบกินต่อค่ะ
คิดเงินได้ฉันด่วนโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วผมว่าผมตอนนี้ผมติดลบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกร้านตรงนู้น เฮ้ยเดี๋ยวเอาไงก่อนดีว่าเอาข้างในก่อนแล้วกัน ทำอะไรยาย มาหาอะไรเนี่ย ฮะ นี่มันที่ของพนักงาน ยายเยยผมก็ทุบหมดนะไม่สนหรอกแต่ไอ้ตรงเนี้ยใครมาทุบอะไร
ยายก็ไม่รอด
ทำอะไรเนี่ยอะโถ่เอ้ยฉันกดเงินแล้วมันกดไม่ออกไงนี่เนี่ยทุบไปทีนึง ทุบมันก็พังดิทุบทำไม นี่เนี่ยเอาไปก่อนเลย <laughs> อันนี้ไปเล่นงิ้วที่ไหนมา โอเค โอ้โห เพิ่งเล่นงิ้วเสร็จใช่ไหมครับ ก็น่าจะหิวนะ
ตรงเครื่องอยู่
มาม่ากับไข่ไปก่อน อือฮึโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกินแอปเปิลแอปเปิลในร้านผมฟรีเนี่ย
จัดการก่อน
โอเค
ป้ากินหมดร้านแล้ว
โอ้ยป้าเอ้ย ไอหมอนี่ก็ยืนกินชิว เป็นบ้านมึงเลยนะอืมอร่อยจริงๆ โอ้โห ของฟรีนี่มันแซ่บหลายๆ ไม่ต้องพูด อะไร เอ้า ให้ไวเลยไอ้หนุ่ม ลูกค้าแบบนี้ผมไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่วะ เอาไม้ไปก่อนแล้วกัน หลับให้สบายนะจีติดลบอะไรอีกแล้ว เหมือนมีใครนอนข้างในร้านวะ โอ้โห ข้างในนี่มันเย็นจริงๆเลย ใช่ที่นอนไหม ใช่ที่นอนไหม โอ้ยเนาะ ลงไปได้ไงวะ ทำอะไรฉันหาไม่เจอเลย หาอะไร หาอะไร หาไม่เจออีกแล้วเหรอ ไปคุยทำไมอุตส่าห์จัดไว้ดีๆ
เหมือนเกมระบายอารมณ์
นี่ <laughs> กินแล้วมาลมเหรอ คิดตังก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะ มันเป็นสิบห้านาทีที่ยาวนานมากๆตอนนี้ ทำอะไรเนี่ย โอ้ย รู้ไหมของฟรีมันไม่มีในโลกหรอกนะ ต้องไปจ่ายเงินซะก่อนอืมเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า ไปจ่ายเงินก็ก่อน เดี๋ยวนะทุกคน ผมติดลบอะไรอีกแล้วอ่ะ เหมือนจะมีคนก่อกวนแถวแถวร้านเราสามสี่คน โอ้โห โฮมเลสเหรอ โอ้ไม่ยิ้มแฉ่งเจ้านะ <laughs> ยิ้มอะไรจ๊ะ ไม่ต้องยิ้ม ไม่ได้ไม่ได้ครับ คือผู้จัดการสั่งไว้อย่างดิบดีครับ ทำอะไรกินอ่ะ โอ้โห มาสเตอร์เชฟเหรอ มาทำอะไร หน้าร้านเหรอเออพี่หมอนี่ทำอะไรเจ๊ทำอะไร ฮะ กินดินเหรอ ข้าวไม่มีกินหรือไง ไปกินดินทำไม ไม่อร่อยหรอก กินไม้กูนี่ เอาทุบอะไรอีกแล้ว ทุบทำไม อย่าไปทุบ มันก็อยู่ของมันดีๆ โอ้ย เอ้ย ใครคำรามวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ผู้จัดการร้านฆ่าผมแน่ โอ้โห ร้านพังหมดแล้ว ร้านพังหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไปหมดแล้ววอวอ
โอ้โห เพิ่งมาทำงานวันแรกจะโดนไล่ออกแล้วเหรอวะ
ใจหรอ
โอ้โห <laughs> อ่ะ ไปไปไป ร้านเราแบบเกิดอะไรขึ้นวะ เอาเอาเอาจะเอาเหรอ เอา เอามาดิ อ่ะ มาดิ อ่ะ มา มา จะหมัดจะมวย จะอะไรอ่ะ นี่แน่ จะเอาอีกคนไหม มาทำหน้า ทำหน้าทำตานะ ชักสีหน้าใส่นะไม่พอใจนะ
แตกหนึ่ง
อะไรวะเนี่ยทุกคน ชิบขายหมดแล้วเนี่ย พังพินาศหมดแล้วร้านนี้ ผู้จัดการฆ่าผมเนี่ย ผมพูดเลยโอ้โห อร่อยอะไรอีกแล้วไม้อร่อยกว่ากินไม้ปะ นี่แน่ ร่างกายของฉัน มันดูเท่ใช่ไหมล่ะนี่แน่บิดกล้ามโชว์ <laughs> เอ่อหลังร้านเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหลังร้านก่อน ทำอะไรอ่ะ ลุงลุง ถือถือทำอะไรเอ้าร้านผม จะไปทุบทำไมล่ะโอ้ย แค่นั้นหน้าร้านก็พังชิบหายแล้วเนี่ยมาทุบหลังร้านอีก ไม่ไหวแล้วว่ะ เอา มันใช่บ่อน้ำพุร้อนไหมเนี่ย สบายไหมสบายไหม เอ้ยอันนี้สบายกว่าล่ะหลับให้สบายแล้วกัน ตรงนี้ผมเห็นคนแบกแบกเปียโนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หมอนี่ทำอะไรอ่ะเฮ้ยนายน่ะมาหาฉันสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยอะไร โอ้ เฮ้ยพี่เป็นใครเนี่ย ยอดมนุษย์เหรอโอ้โห แต่ละวันพันกว่าเรื่อง สักทีมาล่ะ ใหญ่แต่ตัวดิ อุ้ย เต็มหน้าเลยนะ <laughs> ไปไหนก่อนแบกไปไหน ไปไหนเนี่ยฮะ หัวฟ้าซะด้วยไหมเดี๋ยวดูนะเขาทำอะไร เล่นเปียโนเหรอ ก็เพราะดีนะแต่ว่า มันใช่ที่เล่นไหมล่ะฮะมันใช่ที่เล่นเปล่าเฮ้ยผีเหรอผมเจอผีทุกคนเป็นอะไรผีอะไรผีบ้าเหรอ โอ้โห สภาพนี่เหมือนไม่ไหวเลยนะ
คุณพีทร้านพังหมดแล้วมั้ง
เอาเอาเอาเดี๋ยว ชิบหายแล้วใครทำอะไรร้านผมวะผมกลับไปดูร้านผมก่อนผมผมออกมาเดินเล่นหน้าร้านเพลินไปหน่อย เฮ้ย พี่ ทำอะไรเนี่ยไอ้ลุง
I'm part-time worker.
โอ้โหแคชเชียร์ผมไปหมดแล้วร้านกูโอ้โหติดลบเลยดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนสแกนโอ้โหอะไรวะนี่เต็มร้านไปหมดเอ้าทำอะไร มันไม่ใช่ร้านเกมนะ นี่มัน คอมสลับพนักงาน ขอบคุณครับได้มาพัน พันหนึ่งนะทุกคนผม ผมไปดูผีนี่ก่อน ไม่ ตลกไม่ตลกอะไรเนี่ยฉันเป็นผีนะเออผีบ้าดิเข้ามาแล้วไม่ซื้อล่ะอร่อยอะไร
แบบสโลว์
ทำอะไร มาชงมาชูนิ้วมาชงมาชูนิ้วไอ้เนี่ยทำอะไรเนี่ยมาย่องทำไม ไม่ซื้อก็ออกไปไม่ซื้อก็ออกไปเดี๋ยว คุณโยนมาจากไหน หุ่นยนต์ก็มานี่มันวันอะไรวะเนี่ยอะไร เดี๋ยวแล้วเพนกวินมันมาขโมย
อันนี้มาขายของหรือมาตีคนครับ
เดี๋ยวนะ ทุกคนเพนกวินมันมาขโมยข้าวร้านผม โอ้ยเอาไงดีวะไอ้หมูนี่ก็มายืนสูบบุหรี่อีกแล้วไปคิดเงินก่อนไปคิดเงินก่อน เวลาจะหมดแล้วว่ะเฮ้ยเจ๊เฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงอะไรวะไฟไหม้เหรอ เฮ้ย มันใช่ที่ก่อไฟไหมเอา เวลาหมด ผู้จัดการร้านมาพอดีขอโทษนะรู้สึกวันนี้มันจะเป็นวันที่แสนจะวุ่นวายแต่ก็ถูกแล้วนะลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าเสมอไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้านายไม่ชอบงานนี้แล้วก็นายเปลี่ยนงานได้นะโอ้โหยิ้มด้วยยิ้มสลอนเทียแต่ฉันว่าฉันจะไปเที่ยวสักหน่อยอะนะเกี่ยวกับทริปธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะไปสักเดือนหนึ่งอะให้นายเฝ้าต่อได้ไหมสักเดือนหนึ่งฮะพนักงานพาร์ทไทม์
ทำไมจะ มาขายทานเลงแค
<laughs>
หน้าผู้จัดการอย่างหลอน
เดือนหนึ่งงั้นเหรอเดือนหนึ่งผมว่ามันนานไปสิบห้านาทีก็ไม่ไหวแล้วสิบห้านาทีก็นานเกินมาแล้ว นี่แน่จะอยู่เลยร้านแบบนี้
I'll be there for you when you were all alone. Yeah.